ครับวันนี้ก็บรรยากาศดีฟ้าหลังฝน ฝนหยุดพอดีครับก็มาสั่งข้าวผัดปูสักกล่องครับนี่ครับร้านข้าวผัดปู มีหลายอย่างครับข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งเชียง ข้าวผัดมันปู เป็นร้อยๆเมนูครับหลายอย่างครับ นี่ครับ นี่ครับเมนู เป็นร้อยๆครับเมนูแล้วแต่เลือกเอาเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สั่งกันข้าวผัดปูนี่ครับข้าวผัดปูผมสั่งมาแล้วกล่อง นี่ครับ หลบฝนไปด้วยในตัว ครอบครัว ข้าวผัดทะเลข้าวผัดปูส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวผัดปูเยอะครับสั่งกัน ร้านก็เพิ่งจะเริ่มเปิด ส่วนใหญ่ก็จะสั่งกันเป็นกล่องไปกินกันด้านนอก ครับมาดูบรรยากาศด้านนอก ฝนหยุดไปดีครับ มาหลบฝนก็สั่งข้าวผัดปูสักกล่อง นี่ครับบรรยากาศด้านนอก